หากคุณต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาชีวิตรอด ท่ามกลางสถานการณ์เลวร้ายที่ล้อมรอบไปด้วยหิมะอันหนาวเหน็บ ผม Art Ender จะพาคุณไปเอาชีวิตรอดใน Minecraft เอาชีวิตรอด100วันในเทือกเขาหิมะอันหนาวเหน็บ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะไปรับชมกันเลย วันที่หนึ่ง วันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ยมันหนาวเย็นมากเลย เนื่องจากเต็มไปด้วยหิมะนะครับผมก็ไม่รีรอนะครับผมก็รีบตัดไม้หาวัสดุอุปกรณ์เลย ไม่ได้ไม้มานะครับผมก็ไม่รีรอทำโต๊ะคราฟเลย แล้วก็ทำที่ขุดหินแล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะตั้งถิ่นฐานนะครับ แต่ผมก็ต้องเร่งกับเวลานะครับเพราะว่ายิ่งดึกเนี่ยอากาศมันยิ่งหนาว และอีกอย่างหนึ่งการเอาตัวรอด การตกอยู่ในสถานการณ์เอาตัวรอดนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือน้ำและอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะหาอาหารมาจากไหน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็พยายามขุดหินให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำเป็นเตาเผานะครับเพื่อที่จะสร้าง ถ่านหินถ่านไม้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นเชื้อเพลิง และคบเพลิง โอเคนะครับไม่ดีรอนะครับระหว่างที่ผมเผาถ่านไม้นะครับผมก็ไปตัดไม้ แล้วก็เดินหาอาหารนะครับว้าว หวังว่าในน้ำจะมีปลานะครับแต่ในน้ำมันไม่มีปลาให้ผมเลย ผมก็นึกออกนะครับผมต้องหาเบอร์รี่ป่าเฮ้ยนั่นมันกวาง แต่ผมยังไม่มีอาวุธล่ามันนะครับอย่างเช่นธนูผมก็จะไม่เสี่ยงนะครับเพราะว่า มันขวิดผมทำให้ผมตายได้เลย สิ่งที่ผมทำได้นั้นก็คือต้องหาเบอร์รี่ป่า ซึ่งมันมักจะขึ้นอยู่ใต้ต้นสนนั่นเอง หวังว่านกคงไม่กินเบอร์รี่หมดแล้วนะ ซึ่งเบอร์รี่ป่านั้นย่อมเป็นสิ่งล่อตาล่อใจของนกมากเลย โอ้พระเจ้า เจอแล้วนี่มันราสเบอร์รี่ โอ้ยตอนนี้ผมก็ รู้สึกหนาวเย็นมากโอ้พระเจ้าไม่ไหว โอ้ยเราต้องหนาวตายแน่ ผมต้องรีบก่อไฟ โอ้พระเจ้าในนาทีนั้นรู้สึกความเย็น จนปลายเท้าขึ้นมาถึงหัวเลย โอ้พระเจ้าตอนนี้อุณหภูมิร่างกายต่ำมากแล้ว โอ้ย ผมโชคดีนะครับตอนนั้นผมก็ก่อไฟทัน ไม่งั้นผมแข็งตายแน่ๆเลยตอนนี้ผมมีอาหารมีแค่ราสเบอร์รี่2และก็บลูเบอร์รี่2อันเท่านั้น และตอนนี้ผมก็เริ่มจะหิวน้ำแล้วผมไม่รีรอนะครับแบ่ง เอาเบอร์รี่ที่ได้มาเอาไปปลูกที่บ้านนะครับผมยอมอด อาหารคืนนี้ก่อน ไม่รีรอนะครับผมก็เผากระจกเพื่อที่จะทำเป็นแก้วน้ำนะครับแล้วก็ คราฟไฟ เพื่อทำให้สถานที่ที่ผมตั้งอยู่อาศัยนั้นสว่างไสวเพื่อป้องกัน monster ชั่วร้ายเข้ามา ใกล้อาณาเขตของผมนั่นเอง โอ้พระเจ้าคืนนี้มันหนาวเย็นจริงๆคืนแรก ผมว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อกันหนาวนั่นเองซึ่งผมต้องตามหาแกะให้เจอเพื่อที่จะเอาขนแกะมาทำเป็นชุด โอเคผมก็ได้ตักน้ำ แต่น้ำมันไม่สะอาดเพราะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ ผมต้องมีที่กรองน้ำก่อน โอ้พระเจ้าคืนนี้มันช่างยาวนานยิ่งนัก คืนแรกก็ รู้สึกว่ามันหนาวแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะไม่รีรอผมก็ได้ ขุด <coughs> ถ้ำนะครับลอก ถ้ำนะครับเพื่อที่จะ ทำเป็นที่บังหนาวที่บังลมนะครับเพื่อหวังให้ผม ผ่านคืนแรกไปได้นะครับโดยไม่หนาวตายนั่นเอง โอเคไม่ดีรอผมก็วางคบเพลิงไว้ในที่พักของผมนะ แล้วก็ผม จะเข้านอนเลยคืนนี้โดยที่ไม่ได้กินอะไรเลย ฝันดีแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ วันที่สอง โอ้ยเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยอากาศมันเย็นมากเลยนะเนี่ย โอ้ย ตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วผมไม่รีรอนะครับก็เก็บราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ที่มันขึ้นมานะครับ แค่2ต้นเองนะครับก็ยังไม่พอยาไส้นะครับ ผมตั้ง แผนการไว้นะครับวันนี้ผมต้องรีบออกไปหาอาหารหวังว่าจะได้โปรตีนกลับไปกินบ้างนะวันนี้ เพื่อกันหนาวนะครับผมก็วางคบเพลิงไว้เลย ซึ่งเบอร์รี่ป่าก็ออกผล ผมก็เก็บมาให้หมด <coughs> โอ้พระเจ้าโชคไม่เข้าข้างเลยวันนี้ผมเจอเบอร์รี่แค่สองลูกเอง ถ้าผมไม่มีอาหารคืนนี้เฮ้ยนั่นมันปลาดุก ผมต้องหิวตายแน่ๆผมไม่รีรอนะครับกระโดดลงน้ำ อุ้ย ต้องทนเย็นหน่อยแล้วไม่ต้องรีบ ผมต้องเร่งเวลานะครับแข่งกับเวลานะครับเพราะว่าอุณหภูมิแม่น้ำในตอนนี้นะครับติดลบหลายองศามากนะครับถ้า ผมช้านะครับทำให้ร่างกายผมปรับอุณหภูมิต่ำนะครับทำให้ผม อาจจะช็อกตายได้เลย ตอนนี้ผมก็ได้ปลามาหลายตัวแล้วผมต้องรีบทำเวลาขึ้นฝั่งให้เร็วที่สุด โอเค ไม่รีรอนะครับระหว่างที่ผมจะเดินทางกลับบ้านนั้นผมก็ มันยังไม่มืดนะครับยังพอมีเวลาที่จะให้ผมหาอาหารเพิ่มอีกนั่นก็คือเดินหาเบอร์รี่ป่านั่นเอง โว้นั่นมันซอมบี้มานี่ ตายไปซะ โอ้ยหนาวผมเดินมาครับแต่ว่าผมก็โชคดีนะครับก็ยังเจอ เบอร์รี่ป่านะครับก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พอให้ผมประทังชีวิตผ่านคืนนี้ไปได้ โอ้พระเจ้า มันขึ้นเยอะมากเลยตรงนี้ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับเมื่อฟ้าเริ่มมืดนะครับ monster ก็เริ่มเกิดนะครับ โอ้ ผมจะช้าไปไม่ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ฆ่าซอมบี้แล้วก็ได้เหล็กมานะครับซอมบี้ที่ถือพลั่วนะครับมันจะ drop เหล็กให้เรานั่นเอง ระหว่างนั้นนะครับมันก็มาล้อมผมนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ว่าผมรู้สึกหนาวแล้วผมต้องรีบกลับไปที่แคมป์ผม โอ้พระเจ้าจะทันไหมเนี่ย โอเคผมก็มาถึงแคมป์นะครับไม่รีรอนะครับผมก็เอาปลาที่ได้วันนี้นะครับแล้วก็ ย่างมันเลย แล้วผมก็วางแผนนะครับว่าคืนนี้เนี่ยผมก็จะปลูก ทำฟาร์มราสเบอร์รี่หรือว่าฟาร์มเบอร์รี่นะครับ โอ้ย skeleton โอเคเคลียร์ ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะเช้าแล้วนะครับ ผมก็ได้เหล็กมา4 อันนะครับเนื่องจากซอมบี้นั้น มันก็มานะครับตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้ว โอ้พระเจ้านะมัน spider แมงมุม ผมก็ได้เชือกแมงมุมนะครับหวังว่าอนาคตจะได้ทำธนูนะครับวันที่3โอเคนะครับวันที่3นะครับผมก็ได้ขยายพื้นที่นะครับเพื่อปลูกฟาร์มเบอร์รี่นั่นเองแล้วก็ ขยายพื้นที่นะครับแล้วก็เอาเหล็กที่ได้จากซอมบี้นั้นครับเป็นกรรไกรนะครับ ผมก็ตั้งแผนไว้นะครับวันนี้ผมต้องเดิน ทางหาแกะนะครับ ในระหว่างทางที่ผมหาแกะนั้นผมก็ได้ตัดใบไม้นะครับเพื่อทำเป็นชุดนะครับกันความร้อนกลางวัน ได้ดีเลยทีเดียว โอเค ผมก็เดินทางมาค่อนข้างวันนะครับตอนนี้ก็เกือบจะเย็นแล้ว ผมก็โชคดีนะครับได้มาเจอฝูงแกะนะครับไม่รีรอนะครับผมก็เอากรรไกรตัดขนแกะมันมาเลย หวังว่าผมจะทำเป็นเตียงนอนและก็ชุดกันหนาวล่ะ จากที่ผมประเมินด้วยตานะครับแกะก็มีประมาณ 4-5 ตัวนะครับซึ่ง ยังให้ขนไม่พอนะครับเราจะไม่สามารถฆ่าแกะได้นะครับเพราะว่าแกะนั้นเป็นอะไรที่หายากมากผมต้องเลี้ยงมันไว้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีข้าวนะครับ ผมไม่สามารถเอาไปเลี้ยงที่ถิ่นฐานเราได้ ตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างบ่ายมากแล้วนะครับใกล้จะเย็นแล้วนะครับผมก็กลับมาที่ แคมป์เรา แล้วก็ไม่รีรอนะครับรีบสร้างเตียงนอนเลย คืนนี้ผมหวังว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า แม้ว่าผมจะมีถิ่นกันบังนะครับแต่มันก็ยังหนาวนั่นเอง ตอนนี้เรามีเตียงมีผ้าห่มแล้วนะครับ หวังว่ามันจะบรรเทาหนาวได้บ้าง ผมก็สร้าง แคมป์เล็กๆนะครับหวังว่ามันจะช่วยกันหนาวได้ชั่วคราวนะครับ และเป้าหมายสำคัญเลยนะครับผมต้องการสร้างบ้านแบบ เอสกิโมนั่นเองนะครับซึ่ง เพื่อนๆอาจจะคิดว่าการสร้างบ้านเป็นหิมะ เอามาปกคลุมเป็นน้ำแข็งนั้นจะเย็นใช่ไหมล่ะแต่คุณคิดผิดแล้ว อิกลูของชาวเอสกิโมนั้นในข้างในนั้นอุณหภูมิจะสูง พอสมควรนะครับทำให้เรา ป้องกัน ลมหนาวได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าด้านในเนี่ยร้อนมากๆเลยช่วยรักคงอุณหภูมิ ได้ดีเลย โอเคนะครับหลังจากนั้นผมก็สร้างประตูนะครับแล้วก็ปิด เพื่อไม่ให้ลมเข้ามานะครับ โอเคคืนนี้ผมหวังว่าผมจะนอนเร็วนะ ฝันดี วันที่ 4โอ้ยพระเจ้า วันนี้สดใส อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาบ้างแล้ว ผมคิดว่าวันนี้ผมต้องหาวัตถุดิบสร้างบ้านนะครับแล้วก็ผมเจอหญ้าตรงนี้ผมก็จะมาเอาเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไปเพาะ ข้าวที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาข้าวไปเลี้ยงแกะนั่นเอง โอเค ในผมวางแผนว่าจะสร้างบ้านกับหิมะนะครับผมก็ไม่รีรอนะครับผมก็ ใช้พลั่วนะครับ <coughs> ขุดหิมะเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะทำเป็นบ้านนั่นเอง แล้วก็ผมก็ขยายพื้นที่เลยนะครับวันนี้ก็ผมก็จะใช้เวลาทั้งวันในการสร้างบ้านนั่นเอง โอเคผมก็เอาหิมะที่ได้มาทั้งหมดนะครับก็ปูให้มันเป็นบ้านนะครับโอเค ตอนนี้ผมวางโครงมันเสร็จแล้วเหลือแต่ปิดหลังคานะครับแล้วก็ติดกระจกให้มันสักหน่อยก็จะดูเหมือนบ้านแล้วนะครับ โอ้ด้านในเนี่ยมันจะดูอาจจะดูว่ามันหนาวนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับข้างในเนี่ยมันเก็บอุณหภูมิได้ดีมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำสะอาดผมก็ยังไม่มีนะครับผมก็ต้องทำที่กรองน้ำไว้ด้วยโอเคปิดประตู ก็เอาคบเพลิง โอ้เป็นไงบ้างนะครับบ้านเอสกิโมทำด้วยหิมะหลังแรกของผมนะครับรู้สึกว่าสบายไหม ซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อผมสร้างบ้านเสร็จนะครับมันก็เย็นพอดีเลย คืนนี้แหละผมต้องเข้าไปนอนในบ้านที่ผมสร้างมาครั้งแรกว่ามันจะนอนสบายไหมผมก็เอาเตียงย้ายเตียงมา แล้วก็ตั้งกล่องนะครับดูเหมือนบ้านบ้างอย่างนะครับ วันที่5โอ้พระเจ้าวันนี้โชคไม่ดีเลยหิมะตก โอ้ยเย็นผม มีแค่เสื้อกันหนาวตัวเดียวเองผมว่า วันที่หิมะตกนี้ผมไม่สามารถเดินทางไปไหนไกลได้เลย เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายนั้น สูงมากๆไอต่ำมากๆผมมาดูแกะอีกครั้งนะครับปรากฏว่าขนแกะยังไม่ทันขึ้นเลย ผมก็ได้ปีนเขานะครับหวังว่าที่จะเดินไปหาอาหารเพิ่มเติมนะครับ ว้าวหิมะหนามากเลย ผมว่าต้องหาใยแมงมุมแล้วล่ะ ผมก็ไม่รีรอนะครับก็วิ่งเข้าหาแมงมุมกับ creeper เลย เพื่อที่จะทำเป็นธนูนะครับแล้วก็ล่าเนื้อกินนั่นเองนะครับก็กวางไง โอเค ในเมื่อเราบริโภคเนื้อสัตว์บอกยังไม่ได้นะครับผมก็ต้องหันมากินสัตว์น้ำนะครับ โอ้ยผมมีเวลาไม่มากผมต้องรีบล่าปลาแล้วก็รีบขึ้นไปบนฝั่งเพราะว่าตอนนี้ อากาศหนาวมากแล้ว เพราะหิมะตกด้วย ผมก็จะเร่งนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะ ปลูกข้าวนะครับแล้วก็เข้านอนเลยนะครับเพราะว่า อากาศมันหนาวเพื่อที่ให้พ้นนะครับและผมก็ทำที่กรองน้ำฝนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคฝันดี วันที่6โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ